ครับเครื่องนี้ก็จะเป็นแบบจำลองที่จอดรถนะครับผมส่วนด้านนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับผมออกแบบให้รถวิ่งตามลูกศรไปเพื่อเข้าตำแหน่งที่เราต้องการจะให้รถขึ้นนะครับผม โดยตัวแบบจำลองนั้นจะประกอบไปด้วยทั้งหมด5คูหานะครับผมแล้วก็4ชั้นนะครับผมโดยจะประกอบทั้งหมด20ชั้นนะครับผม กลไกในการขับเคลื่อนก็จะเป็นกลไกที่แบบเป็นแกน x y นะครับผมแล้วก็x y ขึ้นลงนะครับผมแล้วก็ z ก็คือเข้าออกนะครับผม ทีนี้เราจะ ตัวเครื่องดังกล่าวจะใช้PLC หรือ Microcontroller ในการควบคุมนะครับผมโดยวันนี้เราจะทดสอบด้วยการ ควบคุมด้วย แบบแมนนวลนะครับผม เริ่มต้นเราจะมาดู นะครับผมตัวเครื่องจะออกแบบให้สามารถควบคุมได้แนวแกน x นะครับผมก็คือเลื่อน สไลด์ LR นะครับผม Y ก็คือ up down นะครับผมก็คือขึ้นลงแล้วก็ Y Z ก็คือ put กับ get ก็คือเป็นตัว get แผงรถออกมานะครับผม ส่วนวงจรก็จะประกอบไปด้วย switching power supply นะครับผมขนาด 4 แอมป์ครับแล้วก็มี <coughs> วงจรใช้กระแสที่เป็น output relay นะครับผม ส่วนหน้า panel นั้นจะประกอบไปด้วยนะครับผมโซนนี้ทางซ้ายมือก็จะเป็นหรือว่าปุ่มที่เป็นสีเหลืองนะครับผมก็คือ output ของระบบหรือว่า input ของระบบ PLC นั่นเองนะครับผม ก็คือจะประกอบไปด้วย หรือเรียกว่า limit switch นั่นเองนะครับก็คือประกอบด้วยส่วน up down ก็คือ limit switch ของ x ด้านบนy ด้านบนและ y ด้านล่างนะครับผม slide LR ก็คือในส่วนของแกน x นะครับผมซ้ายขวา put get ก็คือ limit switch ของตัวแกน z นั่นเองนะครับผม ส่วนตัว control ก็เช่นเดียวกันครับผมจะเหมือนกับตัว จะฝั่งของ limit switch ครับผมก็คือจะปุ่มก็จะตำแหน่งเดียวกันครับผม กรณีนี้เราจะทดสอบโดยการ เช่นเราต้องการจะไป เอารถเข้าไปจอดในหมายเลขที่18จุดดังกล่าวคือจุดเริ่มต้นเราก็ต้องเคลื่อนที่ไปในชั้นที่4นะครับผมชั้นที่4แล้วก็เคลื่อนที่ไปคูหาที่3เพื่อจะ get แผ่นรอง ที่จอดรถออกมานะครับผมเริ่มต้นในการเราก็กดดาวขึ้นไปนะครับผม เมื่อผ่านชั้นที่1เซนเซอร์เคาน์เตอร์ก็จะเจอนะครับผมโดยจะมีไฟติดอยู่ที่ หลอดของตัวเซนเซอร์นะครับผม ก็คือผ่านชั้นที่1ผ่านชั้นที่2นะครับผม เราก็อาจจะใช้ Micro PLC เช็คได้นะครับผมว่าผ่านกี่ชั้นนะครับผมโดยที่เป็น input ของ PLC กรณีที่เมื่อถึงชั้นที่4ปุ๊บ เราก็จะกดสไลด์เพื่อจะไปเก็บตัว แผงรองรถออกมานะครับผม การหาตำแหน่งของเซนเซอร์นั้นเราก็ควรจะใช้ประเภท PLC ในการ timer ในการควบคุมนะครับผมว่าควรจะอยู่ตำแหน่งไหนนะครับผมกรณีนี้เราก็คือต้องเล็งด้วยสายตาไปก่อนนะครับ ก็เข้าให้สุดนะครับผม เมื่อเข้าสุด limit switch ก็จะถูกกดแล้วก็เราจะกด up เพื่อจะ get ตัวแผง ล้อรถออกมานะครับผม แล้วเราขึ้นจนสุดนะครับผมแล้วก็ get ออกตัวแผงรถออกนะครับ นี่เราจะเลื่อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะครับผม อาจจะกดสไลด์ L ในการเลื่อนที่เข้ามาเลยก็ได้นะ พร้อมกันการเคลื่อนที่พร้อมกันนะครับผม ดังนั้นเราก็ต้องสังเกตปุ่มด้วยแต่ถ้าเป็น PLC ก็จะอัตโนมัติไปเลยครับผม ครับผมเป็นการเข้าที่หรือว่าอาจจะหน่วงเวลาจาก PLC เพื่อลดเข้าตำแหน่งที่ มั่นคงก็ได้นะครับผมจากนั้นเราก็จำลองให้รถวิ่งมาทางด้านหลังนะครับผม วิ่งมาทางด้านหลังไม่วิ่งทางด้านหน้าครับผม ทะลุช่องด้านนี้เพื่อเข้าที่จอดนะครับผม เมื่อเข้าที่จอดเรียบร้อยแล้วก็จะเคลื่อนที่ กับสถานะจากเมื่อกี้เพื่อไปเหมือนตอนสตาร์ทครับผมไปวางตำแหน่ง ของช่องที่ 18 เช่นเดิมนะครับผมโดยMemory ว่า ชั้นไหนมีรถแล้วนั่นคือต้องเขียนซอฟต์แวร์อยู่ในภายใน PLC หรือ Microcontroller นั่นเองนะครับผม ส่วนว่าการ management ว่าจะจอดยังไง ต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับซอฟต์แวร์ที่จะควบคุมครับผม จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ